โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับ TTVC นะครับทุกคนวันนี้จะมาแจกสคริปต์เป็นสคริปต์สุดท้ายที่ผมจะแจกนะเป็นสคริปต์ที่ผมเขียนเอง กับมือเลยนะครับสคริปต์นี้มีบางระบบที่ผมเขียนเองมากับมือเลยนะครับอันนี้คือจริงใจจริงกับผมไม่อยากจะแจกนะแต่เอามาแจกทุกคนดีกว่านะเพราะผมไม่ได้คิดจะเปิดเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคนก็สามารถเอาสคริปต์ผมไปใช้งานได้เลยนะเพราะมันเป็นสคริปต์สำเร็จรูปเลยสามารถเปิดได้เลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกเราต้องเปิดอันนี้มาก่อนแล้วก็เปิด XAMPP ของผม คือผมมีคลิปสอนเปิดอยู่แล้วสามารถไปหาดูได้ในช่องผมนะครับเดี๋ยวผมขอเปิด XAMPP ก่อนนะครับ โอเคแล้ว start admin เลย ผมก็จะมีตัว test ตัวนี้ให้นะครับ ผมก็ตั้งเป็น test แล้วเรียบร้อยแล้วคุณก็เลือกไฟล์ import เลือกไฟล์แล้วก็ มาที่สคริปต์เรา database แล้วก็ XAMPP สำหรับคนที่เปิดเป็นก็จะรู้ง่ายนะครับแต่ว่าคนที่ยังไม่เคยเปิดนะไปดูคลิปเก่าๆในช่องผมได้นะครับทุกคนโอเคปิดไปเลย อันนี้ก็พับไปเลย เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็สามารถรันได้เลยนะครับสคริปต์ก็แก้ได้เลยนะครับอันนี้คือผมตั้งให้ไว้สำหรับรันได้เลยนะครับมีระบบไมค์อะไรครบเลยพร้อมเปิด รันเลย โอเค ก็ใส่เลขเลย เลขคอมเนี่ยเรียบร้อย เนี่ย GTA Real City มันได้เวลาออกปีศาจออกอาละวาดเรียบร้อยเป็นประเทศไทย เวอร์ชัน 1.00 นะครับทุกคนก็ผมทำสคริปต์นี้ด้วยแบบ ใจจริงไม่อยากจะแจกนะครับแต่ต้องมาแจกนะ อันนี้เลือกตัวเกมผมเอง ไม่เกี่ยว เดี๋ยวรออันนั้นมันขึ้น เอ้ยไม่เข้าเกมช้าจังวะต้องมาติดตั้งอะไรเนี่ย ผมก็เพิ่งลงวิดีโอคอมใหม่ด้วย <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับก็ปิดไปเลยนี่ รอนะมันขึ้นไหนวะโอเคโหอะไรเนี่ย อันท้ายสุด ก็ฝาก เอ้าเข้าไม่ได้เหรอ เป็นหาอะไรวะเนี่ย โอเคเข้าได้ละ ก็ฝากสคริปต์นี้ด้วยนะเป็นสคริปต์สามารถเอาไป ทำเซิร์ฟของตัวเองได้สามารถไปเขียนต่อได้ไปต่อยอดต่อได้นะคือบางระบบผมเขียนเองระบบรีโหลดอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันต้องให้ยศก่อนนะครับถึงจะรีวิวระบบได้ นะครับ รอสักครู่หนึ่งโอเคก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆ ขอใส่รหัสผ่านก่อนนี่ ติดตั้ง เพศ ชาย เดือนปีเกิด เรียบร้อย แป๊บนึง โอเค อันนี้จะเป็นเซิร์ฟผมเองนะครับ เดี๋ยวผมเขียนระบบเองหมดเลยนะแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่ง เนี่ย ก็จะประดิษฐ์ไปต่อจากมาของเทนกานะครับทุกคน ก็ผมก็มาประดิษฐ์ไปต่อนะครับระบบก็สามารถเอาไปทำระบบกันเองได้เลยเป็นสคริปต์สำเร็จรูปไม่มีบั๊กไร้บั๊ก 100% นะครับเป็นสคริปต์ที่ผมเขียนเองกับมือนะครับจริงๆผมจะเอาสคริปต์นี้เปิดแต่ผมไม่ได้คิดจะเปิดเซิร์ฟแล้วนะครับไม่มีไฟในการเปิดเพราะทำคนเดียวด้วยไงก็ กดตัว Y ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมรายชื่อสิ่งของจำนวนอันนี้เลขช่องกระเป๋าคุณ เซตให้เป็นพันนะครับสามารถเอาไป ลงกระเป๋าได้นะครับลงแบบพวก เทคดอเอ้ยไม่ใช่เทคดอดิเทคดอแล้วถูกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไดล็อกเทคดอถูกละเทคดอที่เป็นรูปกระเป๋าอะไรอย่างนี้สามารถลงได้เลยนะครับนี่ก็จะทำระบบให้สวยๆเลยนะครับ น้ำเปล่ามือถือข้าวกล่องก็จะเป็นข้าวกล่องไม่ใช่ขนมปังนะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะมีท่ากินของมันนะเดี๋ยวหาไปดู นี่ ปึ๊บ คุณไม่หิวข้าวเรียบร้อยเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าได้มันก็จะมีท่ากินของมันนะครับทั้งสองอันนะครับ ผมเซตระบบให้เรียบอย่างดีเลยแล้วเดี๋ยวผมให้แอดมินแป๊บนึง ต้องออกเซิร์ฟก่อนนะครับขอให้แอดมินไม่ใช่แอดมินในเซิร์ฟนะครับ เราต้องเป็นแอดมินก่อนคนหนึ่งนะครับแล้วค่อยให้แอดมินในเซิร์ฟ โอเค ก็เซตเลยแอดมิน127ใหญ่สุด127ตั้งได้แค่นี้ ตั้งสูงสุดได้แค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวระบบแต่ละระบบเลยนะผมเขียนเองเป็นบางระบบ ทำเองเป็นบางระบบครับ ที่ผมทำก็จะมีรีรถนี่มันจะขึ้นข้างจอเหมือน FiveM นะครับ ก็สามารถเอาไปลง แปลเป็นอันนี้ได้นะครับอย่างเช่นพวก รูป ของเหมือนเซิร์ฟ FiveM อ่ะ ใช่ โอเค ก็สามารถทำอะไรได้หมดเลยนะครับ เรียกรถได้ นี่เรียกรถให้ดู 41111นี่เห็นไหม จริงๆมันมีระบบน้ำมันด้วยจะขึ้นตรงนี้นะแต่มันเป็นรถส่วนตัวนี้จะไม่มีนะเป็นรถของแอดมินเท่านั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูผมตั้งไว้รีทุก1ชั่วโมงนะครับมันก็จะไม่สามารถดูได้แต่เราสามารถทับแบบนี้ได้ครับสำหรับแอดมินเท่านั้นนะนี่ เห็นปะ60วินะครับรีรถ นี่นะครับเซตรถทั้งหมด แอดมินได้เริ่มทำการรีรถในเซิร์ฟเวอร์นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมที่ปะเดี๋ยวมันจะรีรถเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวรอดูรถแอดมินจะไม่หายนะถ้าเสกมาแล้วอันนี้เป็นรถส่วนตัวแอดมินสำหรับไว้ test เซิร์ฟนะครับ ผมตั้งไว้ test เซิร์ฟไม่สามารถเอาแบบใช้ในเซิร์ฟจริงๆได้ตอนเราเปิด นะมันไม่ดีนะครับมันจะค้างอยู่ในเซิร์ฟเพราะต้องรีเซิร์ฟถึงจะหายนะครับ ให้ดูเป็นระบบรีรถรีเซิร์ฟก็มีนะครับรีเซิร์ฟในเกมเลยนะครับ คือรีเซิร์ฟในเกมเลย สมมติเราเขียนสคริปต์เสร็จใช่ไหมเราไม่อยากปิดเซิร์ฟที่ออกไปต้องไปปิดเซิร์ฟให้เสียเวลานะครับ มีระบบดีมากเลย ผมเขียนไว้ระบบไปเยอะมาก แต่ผมจำได้คร่าวๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอนี่เดี๋ยวขอดูรถมันจะหาย เดี๋ยวผมเอาเท่านี้ด้วยกันละนี่10 วิ อันนี้ผมเขียนทำเองนะ เออจริงทำเอง จริงๆมันก็ทำไม่ยากหรอก ถ้าทำคลิปสคริปต์อะนะขอดูรถมันจะหาย 4 3 2 1 หายปุ๊บ นี่เห็นไหมระบบรีรถสวยๆนะครับ เจ๋งๆ แล้วก็ระบบรีเซิร์ฟนี่ ระบบรีเซิร์ฟเวอร์แบบนี้นะครับ เขียนแบบนี้นะครับรีเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บ เดี๋ยวนะรีเซิร์ฟเอ้ย restart สิ นี่ restart แบบนี้ ผมพูดผิดนะ ไม่ใช่รีเซิร์ฟเวอร์ restart นะครับคีย์แบบนี้แล้วก็ปุ๊บ เห็นไหมมันก็เขียนผู้เล่นกำลัง restart เซิร์ฟเวอร์จริงๆต้องเตะผู้เล่นออกจากเซิร์ฟทั้งหมดก่อนนะครับ ถึงจะรีได้นะ เพราะไม่งั้นระบบมันจะบั๊กผม เพราะผม test คนเดียวนะครับ ผมลอง test หมดแล้วนะครับ เปิด 2 จอ test นะครับ นี่เดี๋ยวใส่ดู เตะผู้เล่นทั้งหมดออกจากเซิร์ฟ นี่เตะระบบเหรอ เตะระบบเขียนไงวะ แป๊บนึงนะทุกคนลืม เตะเหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึงทุกคนผมลืม เตะผู้เล่น นี่เตะผู้เล่นพิมพ์ไปเลยแบบนี้ kick all เห็นไหมเดี๋ยวตั้งไว้เนี่ยถ้าเราเตะผู้เล่นมันจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่ kick all มันเขียนว่าเตะผู้เล่นทุกคนเหลือ0เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเตะทุกคนออกจากเซิร์ฟเรียบร้อยนะ แล้วก็รีเซิร์ฟของเรา มันก็จะ run เซิร์ฟให้เราเลยเรียบร้อยนะระบบผมดีสุดๆแล้ว ระบบเนี้ยไม่มีการปิดเซิร์ฟนานนะ ผมเขียนสคริปต์เสร็จผมก็รีให้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้เวลาแบบเสียเวลานะ มันเสียเวลาจริงๆนะถ้าทำอันเนี้ยแล้วก็รีเซิร์ฟแป๊บเดียวพอ รีเซิร์ฟทีเดียวจบนะครับ เห็นไหมรถก็จะหายไปรถที่เราเสกมา ถ้าเรารีเซิร์ฟระบบก็จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ ต้องไปดูเองนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงดี มันมีเยอะมาก ผมต้องดูเองนะครับ ผมก็ทำระบบไว้อย่างดีนะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแจกสุดท้ายนะครับ ผมก็จะไม่แจกอีกแล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้ทำเซิร์ฟแล้วนะครับ ทุกคน ก็ต้องขออภัยคนที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณ 1,000 sub ด้วยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ช่องผมก็ครบ 1,000 sub แล้ว แล้วผมจะลงคลิปแนวอื่น อย่างเช่นแนวเล่นเกม แนวเล่นเกม GTA อะไรอย่างงี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลงให้ทุกคนดู ก็อย่าลืมกดติดตาม โอเคตอนนี้ก็จบกันแล้วนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วย สวัสดีก็ขอต้อนรับให้ผม สวัสดีครับ